สวัสดีครับผม พบกับดับกระหายอินดี้วันนี้ก็ปรุงอาหารอยู่ที่ชายทะเลอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะทำ ปิ้งย่างหมาล่าเนาะแล้วก็ รู้สึกว่าน้ำมันจะลงด้วยเดี๋ยวเราจะไปหาไล่จับปูกันด้วย เดี๋ยวมาดู มาติดตามกันว่าเราจะได้อะไรบ้างภารกิจที่เตรียมไว้เนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่าโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจัดการ กางโต๊ะก่อน โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ กางอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดโต๊ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไป นะครับผมจะเริ่มก่อไฟ ก็หลักฐานเดิมครับอยู่กับในยุคปัจจุบันก็พกถ่านมาด้วยนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์ก้อน ไม่ต้องรีรออะไรมากมายเพราะว่าเรามากันก็มืดแล้ว ถ้าถามว่าทำไมไม่มาตั้งแต่เช้าหรือว่ามาตอนกลางวันมาไม่ได้ครับทำงานครับผม ก็ประมาณว่ากลางวันทำงานกลางคืนนั่งทำใจเวลาเจอใครมีแฟนก็อิจฉาอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมา เริ่มก่อไฟกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหาหินกัน จากรอบที่แล้วเนี่ยเราใช้ไม้นะครับแต่ว่า <laughs> รอบที่แล้วเราเจอไม้แต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้โชคดีเหมือนรอบที่แล้วนะครับเราจะใช้หินสักสามก้อน อันนี้เป็นอะไร อันนี้ปากกะลัง อันนี้มันคือปากกาลังนะครับไม่ได้ ไปหาก้อนหิน โอ้ นี่ไง หลักฐานเดิม ก้อนหิน โอเค สามก้อนน่าจะพอ สามก้อนน่าจะพอ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้หินละครบสามว้าวว้าวว้าว <laughs> ตอนนี้ก็ได้หินมาสามก้อนนะครับผมจะไปทำขาตั้งเอาไว้ย่างอะไร นะครับ โอเคไป ต่อไปก็ครับผมหมู หมูหมักนะครับ สามชั้นเดี๋ยววันนี้ก็มีแต่เมนูย่างๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นทิ่มทิ่มทิ่มเข้าไปครับเพื่อให้ผงหมักของเราเนี่ยเข้าไปทุกอนู โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปของเราก็เป็น น้ำจิ้มนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับผมน้ำจิ้มซอสมาล่านะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เทน้ำซอสลงไป ง่ายๆเลยโหกลิ่นหอมมาก นะครับ เทน้ำซอสลงไปแล้ว ใช้เป็นน้ำจิ้มไปเลยนะครับ น้ำซอสมาล่านะครับแล้วก็ เป็น ผง เป็นผงพริกมาล่านะครับก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยโรยลงไป เอาทั้งเผ็ด มากเผ็ดกลาง ใส่ไปให้หมดทีเดียวนะครับไม่ต้องล้างรออะไร แบบนี้เลยครับง่ายๆครับผม เพราะว่าถ้าเรา มาแคมปิ้งแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องพิธีรีตอง ก็ใช้แบบง่ายๆไปเลยนะครับอันไหนง่ายได้ก็ง่ายไปเลยครับ ก็กินเข้าไปแล้วก็ไปย่อยสลายอยู่ในท้องเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการทาหรือเป็นการจิ้มนะครับ ก็ หลักฐานเดียวกันไม่ต้องห่วงครับ ก็จะทำง่ายๆแบบนี้เลย โอ้กลิ่นหอมมาก เทคโนโลยีของเราเนี่ยมันยังขาดไปอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถรับชมได้แค่ภาพและเสียงนะครับ เรายังไม่สามารถรับชมกลิ่นได้แม้ถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีของเรามันพัฒนาไปให้ ดูมีทั้งภาพและเสียงและกลิ่นเนี่ยผมจะเช่าหนังโป๊มาดูทุกวันเลยนะครับ
เช่ามาทำไมยะ
ก็อยากได้กลิ่น
เหรอ
โอเคซอสหม่าล่าของเราก็ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะครับ เรียบร้อยครับง่ายๆก็จะมีลูกชิ้น มี หมูสามชั้นนะครับแล้วก็ที่อยู่ในเตาก็เป็นเห็ดนะครับที่กำลังย่างอยู่โอเค ตอนนี้นะครับหมูของเราก็ลงเตาไปได้สักพักใหญ่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ลืมถ่ายเนาะโอ้โหชิ้นเบิ่มเทิมเลยนะครับ อืม หมดนี่ก็คือ เพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเองประมาณแปดกิโลครึ่งนะครับ มาดูกันเมื่อกี้ไฟลุกพึบๆเลยนะครับเมื่อกี้บอกไฟไม่แรงแต่ เจอสามชั้นเข้าไปนี่ไฟลุกเลยนะฮะ โอ้มันสุดยอดมาก <laughs> โอ้ ดู สลัดน้ำสลัดน้ำ โอ้ย มาครับทุกคน ก็ สุกเป็นอย่างๆไปนะครับ <laughs> อันนี้โอ้โห ขาวผ่องเลยนะครับเห็ดของเราโอเคไฟมันแรงไปนิดนึง มาครับมา กินพร้อมๆกัน อ๋อจิ้มไปอย่างนี้เลย
ชาโค
อืม
ลูกชิ้นชาโค
ลูกชิ้นนะครับก็เป็นชาโค นับได้ว่า หม่าล่าเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยเป็นอาหารที่ ถือว่ายอดฮิตมากนะครับไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ต้องเจอร้านขายหม่าล่าเนาะ ในปัจจุบันกำลังเป็นที่ฮอตฮิตกันเลย เพราะด้วยความเผ็ดร้อน ที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ย สำหรับแหล่งที่มาของหม่าล่านะครับก็ไม่ชัดเจนแต่ก็มีหลายแห่งที่เขาเขียนข้อมูลมานะครับบอกว่าหม่าล่าเนี่ย ต้นกำเนิดมาจากครัวในท่าเรือนะครับที่นครฉงชิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับผม อยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ด้วยรสชาติที่เผ็ดร้อนนะครับแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวรวมถึง กำจัดกลิ่นคาวที่ไม่พึงประสงค์ในเนื้อนะครับในเนื้อสัตว์ โอเคครับผมเราก็มาเริ่มหั่นหมูชาโคกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> อันนี้เป็นหมูหมักเกลือของเรานะครับแล้วก็เป็น นี่เป็นสามชั้นนะครับ สีสวยๆนะเดี๋ยวเราก็เอาไปกินกับน้ำจิ้มมาล่านะครับโอ้โห จะต้องเป็นอะไรที่ work มากแน่ๆเลยอันนี้นะครับก็ ย่างแบบไหม้นอกนะครับ ไหม้นอกสุกในนะครับผม <laughs> ไม่ใช่กรอบนอกนุ่มในนะไหม้นอกสุกในนะครับ
เกียมเกียม
อันนี้คือหมู charcoal นะครับผม นี่
ฟังเสียงด้วย
medium rare นะครับ medium rare <laughs> โอเค นี่ครับ อืมพร้อมเสิร์ฟ
ชิ้นนี้
นี่ครับอีกหนึ่งชิ้นของเราโอ้ นี่ครับ
อันนี้ใส่ซอสหม่าล่า
อันนี้ใส่ซอสหม่าล่าแล้วด้วยนะครับเชฟของเราบอกมานะครับก็ย่างแบบ medium rare นะครับสุกแด่ไม่สุกแด่หรือว่าไม่นอกสุกในหรือว่าไม่นอกดิบในอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเค นี่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็ อย่ากินที่มันไม่ไหม้บ่อยนะครับผมจริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้กินหรอกนะครับมันก็จะเป็นอาจจะเป็นสารที่ก่อมะเร็งได้แต่ไม่เป็นไรครับเราทำแล้วนะครับก็เราก็ต้องกินนะครับ โอเค ก็ดูแลสุขภาพเอานะครับออกกำลังกายหรือที่มันเป็นดำๆมากเกินไปเราก็แค่ขูดมันออกนะครับ ใช้กรรไกรหรือมีดเล็มๆออกนะครับ โอเคแต่สำหรับผมคืนนี้เนี่ยคงไม่เล็มไม่อะไรเอาแบบนี้แหละ โอเคครับผมนะตอนนี้ก็ อาหารของเราก็ เสร็จเกือบจะครบทุกอย่างแล้วเหลืออีกหนึ่งภารกิจของเราก็คือไปจับปูนะครับ ก็ตอนนี้นะผมก็สังเกตดูน้ำมันก็ลงเรื่อยๆแล้วแต่ว่าไฟที่เราเตรียมมาเนี่ยอาจจะไม่เพียบพร้อมนะครับอาจจะจับได้นิดหน่อยหรืออาจจะจับไม่ได้เลยอันนี้นะ ก็ไม่รับประกันนะครับแต่ยังไงวันนี้ผมจะต้องไปจับปูมาให้เพื่อนๆได้ดูกันให้ได้เลย โอเคครับผมมา มากินอาหารด้วยกัน ลูกชิ้นครับส่วนลูกชิ้นชาโคเนี่ยเก็บไว้ก่อนเนาะเอาไว้หิวจริงๆแล้วค่อยกิน อืม
เป็นหมูใช่
อืม อืม อืม
ต้องเป็นหมู
อัน นี้เป็นหมูนะมา
หมูยาโค
มาลุยกัน สามสองหนึ่ง อุ้ยอืม อืม อืม ได้อยู่ อืม มีเห็ด มีเห็ดนะครับ อืม จริงๆผมก็อยากมานั่งกลางวันนะครับแต่ว่ากลางวันแดดมันร้อนร้อนแล้วผมก็ทำงานด้วย ก็เลยมากลางคืนดีกว่าเนาะ อืม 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 อร่อย มากครับพี่น้องมาเด้อ มาเซิร์นแสบน้ำกันครับน้ำจิ้มหมาล่าครับสุนัขล่าครับผม แซ่บอยู่ดอก ขนาดคอยปวดแขวนี่นี่คอยปวดแขวนี่สวบลืดปานนี่คอยบ่ปวดแขวนี่เกี้ยง โอเคครับตอนนี้ก็ น้ำมันก็ลงไป พอสมควรละเดี๋ยวเราจะ ไปล่าปูกันอันนี้ก็เป็นไฟนะครับไฟจำเป็นแล้วก็ถุงนะครับใส่ปู โอเค จะมองเห็นหรือเปล่า เดินดีๆนะระวัง มาครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้ อันนี้นะครับผม อันนี้ก็คือหอยแมลงภู่หอยแมลงภู่หอยแมลงภู่นะครับที่
ใช่
ไม่ใช่เหรอ มันคืออะไรอ่ะ
หอยนางรม
โอเค มาดูตรงนี้ครับอันนี้ก็คือหอยนางรมนะครับ เนี่ย ถ้า เรามีเหล็กแข็งๆกระเทาะเข้าไปเนี่ยเขาจะอยู่ในนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ในนี้แต่วันนี้ผมไม่มีเหล็กไม่มีอะไรมากระเทาะให้ดูนะครับ นี่ก็คือเป็นหอยนางรมทั้งนั้นเลยนะครับ ลองมองไปนู่นครับ ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ก็จะตัวไม่ใหญ่เนาะ โอเคไป ไปหาปูกัน นี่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 เจอแล้วมาทางนี้เร็ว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 เดินมา ออกมาออกมาเร็วเร็วเร็ว นี่ครับผมเราเจอแล้วหนึ่งตัว มันอยู่ในนี้ เมื่อกี้นะครับ ผมเห็นมันอยู่ในนี้เดี๋ยว จะงัดก้อนหินก้อนนี้ดู ค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึง หนึ่ง หนึ่งสอง นี่ เจอตัวไหมนี่ไง
เข้าไปในนู้น
เฮ้ย
ต้องพลิกหินมาทางนี้
หินมันไม่ได้ก้อนเล็กๆนะปู นี่นี่เจอแล้ว เจอแล้วเจอโอ้ย ลำบากนิดนึงครับผม เพราะผมโอ้ยไปนู่นแล้ว นี่ อุ้ย โอ้ย ไม่มี ไม่มีนะครับมีแต่ปลาเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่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  เสร็จแล้วเสร็จฉันแน่ นายเสร็จฉันแน่ โอเคหนึ่งตัว นี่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  เมื่อกี้ไม่รู้ว่าปลาหรือปู นี่นี่นี่อยู่ในหินก้อนนี้ นี่ไง เห็นไหม นี่ครับที่ปลายนิ้วผม อุ้ย ไปไหนแล้ว
นั่นไง นี่ไง
ไหน
นี่ไงนี่นี่ นั่นไง
ใช่ไม่ใช่ มุดเข้าไปนี่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่ มา
เอาส่งหน้ากล้องเลย
นี่ครับ โอ้ อุ้ย อุ้ย ไปไหนแล้ว นี่ครับเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเขี่ยนะนี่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 โอเค โอ้โหอันนี้นะครับเหมือนหอยขมเลย จริงๆแล้วมันคือหอยตางัวนะครับมันเหมือนหอยขมเลย น่าจะเป็นหอยตางัวนะครับหรือเพื่อนๆท่านใดรู้จักก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือหอยอะไร โอเคเราไปตามหาปูกันต่อดีกว่า ไม่มี จริงๆแล้วนะครับน้ำมันจะลงไปอีกนะมันจะลงไป เท่าที่ผมดูในแอปน้ำขึ้นลงเนี่ยก็มันจะลงไปสุดเลยก็คือประมาณห้าทุ่มแต่ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มแล้ว เราไม่มีเวลาที่จะรอให้น้ำลงขนาดนั้นเราก็เลยต้องจับเลยเพราะว่า อาหารของเราที่เราเอามาย่างเนี่ยก็ เสร็จหมดแล้วเหลือแต่ภารกิจของเราก็คือจับปูเราจะจับปูไปต้มนะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งตัว โอเคไปต่อกัน เฮ้ยเสฉวน ใช่ไหม อ๋อนึกว่าเสฉวนเนี่ยเสฉวนใช่ไหม มีตัวปูอยู่ข้างในนะสังเกตดูดีๆ เห็นไหม เนี่ยมีตัวปูอยู่ข้างในเห็นไหม
ปากมันบุกเข้าไปแล้ว
น่าจะเป็นเสฉวนนะครับ โอ้ ใช่ไหมเสฉวนไหม เสฉวนทั้งนั้นเลยเนี่ย รัก ดูดูดู เสฉวนทั้งนั้นเลยครับปูเสฉวนทั้งนั้นเลยดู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 เนี่ยเนี่ย หูเยอะมาก ตัวกระปิดหนึ่ง
อืม
เสฉวนทั้งนั้นเลย
นี่กำลังเดิน นี่ไง
อืมนี่ นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ปูเสฉวนทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ โอเค เสฉวนไม่ใช่เป้าหมายเราจะไปจับปูหินกัน
ขี้มันแบบปูธรรมดา
อันนี้นะครับเป็นปู น่าจะเป็นปูไอลายนะผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับแต่สีมันเหมือนก้อนหินมาก แทบจะมองไม่เห็นตัวมันเลยเดียว ข้างในนี้มันมีปูหินนะ ข้างในนี้มันมีปูหินแต่มันตัวเล็กมาก นี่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 เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับ นี่ มันตัวเล็กมาก เนี่ยเหมือนก้อนหินเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็นปูนะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับนี่ นี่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  นี่ตัวเบลอเลย เห็นไหม เห็นไหม โอ้โหตัวเบลอเลยครับ มันอยู่ข้างในนั้น แต่จะจับมันยังไง
ไม่ได้เอาที่คีบมา อันนี้ไม่ได้เองเดี๋ยวมันจะยิ่งเข้าไป
โอ้โห มัน
หายเข้าไปเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เอง
มันอยู่ไหน
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
มันไม่มีโฟม
มีโพรงใช่ไหม
ไม่มี อืม
มันจะออกมาไหม มันโดนใกล้
มองเห็นไหมดูดิอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยมันอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้องลงไม่สุดหรอก
อยู่ในรูอืม
ใช่ อยู่ข้างในนะมัน
อืม ได้ไหม
เอาไม่ได้หรอก
เห็น
แต่มันน่าจะสุดแค่นี้แหละโพรงมัน
อืม โดนโฟม
โน้นเนี่ยอยู่นี่
เองก็หงายเออนั่นแหละ
โอ้ย ไปไหนไม่ได้แล้วนะอยู่ที่เดิมนิ่งๆเลย เหมือนมัน
มันเคลียร์ไม่ได้ฮะ
อืม
เออฮะ โดนมันไหม
ไม่โดน
ฮะ
ไม่โดน โอเคครับผมก็จับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับปูนี่ดูครับอยู่ในหม้อเรียบร้อยเราก็ได้มาเยอะมากนะครับเพราะว่า ในตลาดเนี่ยเขาไม่แบ่งขายตลาดเนี่ยเขาไม่แบ่งขายตลาดเนี่ยเขาไม่แบ่งขายนะครับเราก็เลยต้องซื้อมายกถุงนะครับผม โอเคแล้วก็จะมาต้มปูกัน โอเคครับทีนี้เราก็มาดูปูของเรา นี่ปูที่ผมไปจับมาเมื่อกี้นะครับไม่ใช่สิต้องบอกว่าไปจับมาตั้งแต่ตลาดตั้งแต่เมื่อตอนเย็น นี่นะครับเป็นปูไอ้มานนะครับผม ที่มาของคำว่าปูไอ้มานนะครับก็คือปูหนุมานนะครับชื่อเต็มๆของมัน สาเหตุที่ต้องเรียกว่าปูหนุมานเนี่ยเพราะว่ามันเร็วมากเร็วเหมือนหนุมานแล้วก็ สำหรับการจับเนี่ยก็จะนิยมจับกัน ตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำแล้วมันก็จะวิ่งเร็วมากพอมันเจอแสงไฟมันก็จะหยุดนะครับ นี่ ไอตัวนี้แหละมันเปรียวมากนะครับนี่ก็คือปูหนุมานนะครับหรือเรียกกันสั้นๆว่าปูไอมานนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาเลยสำหรับปูไอมานต้มของเรานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยปูไอมานนะครับ หรือปูหนุมานเนี่ยเขาจะไม่นิยมต้มนะครับ โดยส่วนมากการประกอบอาหารของเขาก็จะเป็นการยำดองอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆปูนาแต่ทีนี้ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนไม่กินดิบเนาะ ก็จะเอามาต้มนะครับแล้วก็มากินนะครับผมเหมือนปูนานี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่หูต้มแล้วสีสันสวยงามมากครับ โอ้ นี่เป็นปูน้ำเค็มปูทะเลนะครับไม่ใช่ปูนาน้ำจืดนะครับที่ต้องล้วงจกไปในรูนะครับโอเคมา มาลอง ชิมกันเลยนี่กับน้ำจิ้มหม่าล่านะครับอืมร้อนๆเจอน้ำจิ้มแซ่บๆมันจะเป็นยังไง โอเค หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาลุยเลย ก็ คงจะเป็นเหมือน ปูนาของเรานี่แหละอุ้ย นี่นะครับ โอ้แหวกออกมานะจะกินอย่างนี้เลยนะหักครึ่งเลย นี่ ครับขอชิมรสชาติของ ปูโดดๆก่อนแล้วกัน อืม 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 อร่อย เดี๋ยวขาไม่ค่อยแท้ที่หลัง ทีนี้นะ ก็จะมาเจอกับ น้ำจิ้มหม่าล่านะครับผม โอ้ยมากับน้ำจิ้มหม่าล่า กับซอสหม่าล่าเนี่ย อือหืออืม อืม โอ้เข้ากันทีเดียวเข้าเลยทีเดียวขออีกตัวนึงนะ อืม โอ้เผ็ด เผ็ดนิดนึง อืม หักเลยแล้วกัน นี่ โอ้จะลุยทั้งอย่างนี้เลยนะครับ มา สามสอง อือหือ อือหือ อืม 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 ด้วย อืม แป๊บเดียวขาปูเป็นกองเลยเป็นภูเขาเลย โอเคครับผมนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว กับข้าวอาหารของเราก็ หมดแล้วครับเหลือแค่นี้ ส่วนน้ำวิตามินของผมก็หมดแล้วแล้วก็ คงจะ ต้องลากันไปแค่นี้นะครับ มาดูกันว่าครั้งต่อไปเราจะมาทำอะไรจะมาปรุงอาหาร กินอีกหรือเปล่าแต่ว่าคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นชายทะเลนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับดับกระหายอินดี้ค่ำคืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ